สวัสดีค่ะ FC วันนี้ทอดไก่ ทอดไก่ หมักเอง สูตรหมักเองไม่ใส่อะไรมากมาย แป้งฟู รสดีนิดนึง อยากกินไก่ KFC แต่ทำเอง อันนี้หมักรอทอด เป็นเนื้อน่องที่ไม่มีกระดูก อันนี้เนื้อน่องที่มีกระดูกด้วย เนื้อน่องไม่มีกระดูก ทอดแล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ นี้เสียงทอดยังดัง แล้วก็มีข้างๆคั่วข้าวคั่วด้วย ไว้แต่เฮ็ดลาบพี่น้อง คั่วข้าวคั่วไว้แต่ใส่ลาบ เดี๋ยวสิเฮ็ดลาบหมูให้เบิ่ง เดี๋ยวคั่วข้าวคั่วไว้ก่อนมื้อนี้ ถ้าเครื่องครบเดี๋ยวสิเฮ็ดลาบหมูให้เบิ่ง ใส่ไส้หมูนำ แต่ว่าต้องไปซื้อวอซอ ใส่ผักชี ใส่เครื่องเทศให้ครบ มันสิแซ่บ คั่วข้าวคั่วไว้ก่อนเบื้องต้น อยู่เมืองนอกอยากกินหยังเฮ็ดเอาเองค่ะ ชีวิตเมืองนอก คือจั่งสำบาย <laughs> แต่ว่าบ่สำบาย อยากกินหยังเฮ็ดเอาเอง บ้านนี้มีซื้อสำเร็จกับขนมปังเท่านั้น ไปซื้อ ทอดใหม่เพราะว่า ตอนแรกไฟแฮงโพด มือใหม่หัดเฮ็ดเนาะพี่น้อง ไฟแฮงโพด คือจั่งมันบ่สุกนี่ล่ะ ก็เลยทอดใหม่ อันนี้กระดาษซับน้ำมัน ที่จริงต้องใส่กระดาษทิชชู่แผ่นใหญ่มันหมด ก็เลยใส่แผ่นน้อย คั่วข้าวคั่ววางมือก็บ่ได้ วางมือสีเปลี่ยนเลย <laughs> กระทะมันแฮง เบาไฟเกิน คั่วข้าวคั่วหอม ข้าวใหม่ หอมหอม ข้าวคั่วพอข้าวคั่วได้อยู่บ้านนี่ แต่ว่าคันคั่วพริกนี่ โอ้ย ย้านตำรวจมา เสียดาย ข้าวทุกเม็ดมีค่า เลื่อนออกมาจากไฟกัน อย่ามันดำ <laughs> แล้วเอาไก่ใส่หม้อ ใส่แป้งโกกินิดนึง ประมาณ 1 ช้อนชา 1 ช้อนโต๊ะ รสดีครึ่งช้อนชงกาแฟเฮา